ที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้โหมีพลังมาก
แบบนี้เลย
ดูดิโกโจ MVP 425ไอ้น้อง <laughs> ไอ้เหี้ยตอนฆ่า20ตัวแม่งไม่โชว์แม่งโชว์425แต่ MVP นะ แต่ <laughs> MVP แสดงว่าทีมแม่งกากจัดไงแม่งเลย425ได้ MVP ได้ทีมกากเกินนะเดี๋ยวแม่ง โอเคไม่เคยขอทำให้ของกูจะเปิดด้วยคนที่แข็งแกร่งที่สุดจักรวาลแล้วนะ อ้าวไม่เคยขออีมาดิโบว่าซื้อเตลือ อีมาดิโบว่าซื้อเตลือ มาเด้หลอดฟรีน้อง เอาจะอยู่ได้ค่าฟรี เอาจะจู่ก็กลายเป็นดาวเด่นในน้อง <laughs> จะจู่ก็เก่งขึ้นทันทีตาเห็น อีมาเดโบว่าซื้อเตหรือ โฮลี่เชียด เชี่ยไม่ตาย อีมาเดโมว่าซื้อเตลือ <laughs> โอ้ไม่ถึงเสียดายว่ะ อีมาเดโมว่าซื้อเตลือ เฮ้ยถ้าเกิดคุณไม่กลับบ้านผมจะอีมาเดโมใส่คุณนะ อีมาเดโมมาซื้อเตลือ อีมาเดโมมาซื้อเตลือไอ้เหี้ย อีมาเดโมมาซื้อเตลือ <laughs> ไอ้เหี้ยชนะไงเหรอเล่นอย่างนี้ชนะได้ไง
เจ้ามันโหดจริงๆ
ที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้โหมีพลังมาก
แบบนี้เลย